เอาละครับผมนี่นี่ต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jitty แล้ววันนี้เราจะมาเล่นเกม Evade ครั้งที่เท่าไหร่วะสองนะครับผมโอ้ ถือว่าเป็นการเดินทางที่รวดเร็วกันเหลือเกินนะครับผม มา เข้าเกมกันเลย Evade ปุ๊บ มามาเสียงผมอาจจะไม่ค่อยชัดนะทุกคน ตอนนี้เป็นแนวนอนด้วย Evade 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 ทำไมข้ามข้ามไม่ค้างเนี่ย เอาค้างหาค้างแล้วหาค้างแล้ว ต้องดีกับดีเหมือนเดิม ตอนนี้อะไรอะทุ่มครึ่งนะทุกคน ไม่สน เริ่มได้ก็ได้ อ๋อ ใครเนี่ย ขี่เป็นอาวุธ โอเค อันนี้โอ้โอ้ยเอา เอา อะไรเนี่ย ไปถึงอะไรวะ อะไรไงอะ ขึ้นไปไม่ได้ จะเอายังไงดี เอายังไงดี โหเอาแบบนี้เลยเหรอ อ๋องั้นเอาด้วยครับผม เอาด้วยครับผมอะ ซื้ออะไรดีอะ มีเงินเท่าไหร่มีเงินเท่าไหร่ อืม โอ้สี่สามสี่เหรอ ใช้เรดาร์ดีไหม ผมว่าเรดาร์ดีกว่าเรดาร์น่าจะดีกว่านะ เรดาร์น่าจะดีกว่าเยอะมากเลย Inventory พ่อมันช่วยแจ้งเตือนหลายอย่างเลย มาอันเนี้ยไม่ควรเอา อืมเรดาร์ เป็นโค้กดีกว่า นะ โอ้มีคนเล่นเดทเรียวด้วย Power slot มาผม งั้นเดี๋ยวต้อง ไอดีจะรีสปอยไหม คนดูแชทแป๊บมีมีคนไทยบ้างไหมเนี่ย ผมไม่มีคนใจเลยเหรอ ใช่ไหมนะ มี คน ไทย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหรือมีมีมีไหมมีไหมมีไหม มีคนไทยไหม มีไหม มีไหมเนี่ย เขาเขาน่าจะกำลังพิมพ์อยู่แล้วก็เขาจะพูดว่า what is mean what mean พูดผิด ฮะโอเคเค โอ้ ไม่เพลงอะไรอ่ะ บออ๋อใครบีเอาบีใคร ใคร ใคร ใครน่ะ มันมีเนี่ย เอ็น พี เอ็กซ์ เอ็น พี เอ็กซ์ โอเคมีคนไทยพิมพ์นานจังเลยแค่คำว่ามีคำเดียวเลยนะ
All right, all right, spare me your life story.
พิมพ์อย่างนานเลย ขอดู leaderboard หน่อย ผมอยู่อันดับไหนเนี่ย มันวัดตั้งแต่ survival หมื่นกว่าครับผมหมื่นกว่า อันนี้เศษเลยเหรอ Robux อันนี้ก็คือแบบบริจาคเลยไง อ่าโอ้มาแล้วมาแล้ว รีบแล้ว สแปมนะสแปมสแปม ได้อันนี้คือการผลสรุปนะ ผลสรุปผลสรุป โอเค หรือให้ผมเล่น game mode เอายังไงอ๋อให้เลือกด้วยเหรออ๋อผมผมมาช้าไงให้เลือกให้เลือกให้ไม่ไม่ใช่เลือดให้เลือกเออให้เลือก กระโดด กระโดดไปได้อีก ปันไหลฟลิป อับบี้ที่แท้จริง ระหว่างที่ทำนี้ดีกว่า คุณจะเลือกอะไรไม่ไม่ไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้ว ระหว่างขนมปังกับลอตเตอรี่ ถ้าคุณตอบว่าลอตเตอรี่แล้วได้หกไม่ใช่แล้วได้เจ็ดเจ็ดเจ็ดผมจะขอคืนนาที จะกลายเป็นซิลแบร์แล้ว อะไรอะรุ้นผมอยู่ที่ไหนเนี่ย อาริดูอาริลูนเหรอ เฮ้ยอันอันที่ที่ที่พี่แป้งเล่นเหรอ โอ้ เสียงอะไรอะ นายหรือ ตามเขาไปครับทุกคนแต่ก็เป็นผู้หญิงก็ตามอะแต่ไม่เป็นไร เลยได้ไปก่อนเลยไฟฉายไม่จำเป็นแล้ว ไฟฉายนี้ก็ไม่ดีไม่ดี เราจะใช้ตะเกียงเนี่ยผมซื้อมาหลายอย่างเลย
Yeah, I like to solve the puzzle.
All right, go ahead.
ฮะ Yeah, I want to find the puzzle.
Yep. Yeah, I like to solve the
เก็บตังค์ก่อนโอ้ยเรดาร์มัน มันปกติแล้วอะ เริ่มเร็วแล้ว
That's it, yeah.
อ้าวอ้าว
All right, go ahead.
มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ววิ่ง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 ทุกคนวิ่งวิ่งวิ่ง
Go ahead.
ไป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  ไป
That's it, yeah. All right, go ahead.
ตายทุกคนตาย งั้นเราก็ต้องทำอะไรต่อดีอ่ะ เออแบบนี้กันคุณตั้งดีๆคือคือเราจะตั้งตามเลยต่อเออเอานี้กันเดี๋ยวร้อยคนมาช่วยต้าแลไปพูดถึงก็มาเลยพูดถึงก็มาเลยนะทุกคนพูดถึงก็มาเลย เอาเลยเอาเลยเอาเลย เอามามามานั่นแหละ โอเค ไม่ใช่ไม่ใช่ เอางี้ดื่มเลยไหม ไม่ใช่ไม่ได้มาเต้น ดื่ม โอ้ จะได้ดีๆโอเคมีคนตายสองคนเหรอไม่ใช่ตายดิ สลบ ล้ม ไปได้ไหมเนี่ย โอ้
Thanks, bro. No thanks.
มันมาแล้ว มันมาแล้ว No thanks bro นี่ผมเปิดสุดเลยเหรอเนี่ย โอเคอะไรอ่ะอ่า
No thanks, bro.
โอเค แอดเขาครับผม อะไรอ่ะ
I'm Alyx Vance. My father worked with you back in Black Mesa.
มาต่อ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  เดี๋ยวมาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมตามหลังเข้าไปแล้วทุกคน และ
All right, go ahead.
มามาแล้ว
That's it, yeah. That's it, yeah.
ไม่ทันอ่ะ ไม่ทันไม่ทันไม่ทันทุกคนไม่ทันไม่ดีเลยไม่ดีเลย โอ้ช่วยหน่อยช่วยหน่อยแบบนั้นแหละแบบนั้นแหละ เดี๋ยวต้องใช้น้ำยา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 
Yeah, I like to solve the puzzle.
All right, go ahead.
โอเค
I like to solve the puzzle.
มันมาแล้วเพื่อนมันมาแล้วพวกมันมา
I'm Alyx Vance.
แล้วพวก
My father worked with you back in Black Mesa.
All right, go ahead.
ผ่านเหรอผ่านสุวะว้าว โอ้ ผมเกิดที่มันเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เกิดอะไรขึ้นอ่ะ ก็รู้อยู่ว่าว่ามันอยู่ไหนก็รีบไปดิ ไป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  เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนนะทุกคน อย่าเพิ่งหมดเวลาดิ เฮ้ยอย่าดิ แบบนั้นแหละครับผม เข้าไปเลยเข้าไปเลย ไปด้วย ไปตรงนี้ด้วย ปิดเลยไหมปิดเลยไหมทุกคนปิดเลยไหมโอ้ยอะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เมื่อกี้เนี่ยมันได้ อ่ะ มันจะได้เหรอแบบเนี้ย มัน มันดูไม่แข็งแรงเลยอะคือ barrier มันแบบต่างประเทศกรรมมันต่างกันไหมอย่างเช่นแบบ barrier คริสต์มาสอะประมาณนั้นอะมันมันต่างกันไหมอะมันก็ไม่รู้ว่ามันแข็งแรงกว่าไหมแบบนี้ barrier แบบคลาสสิกเลยนะ เก็บตังค์ได้ร้อยหนึ่งแล้ว เดี๋ยว เป็นฉุกเฉินนะทุกคนฉุกเฉินฉุกเฉินเล่นก่อนเฮ้ยอย่าเพิ่งอะไรวะหยุดดิมันนับด้วยเหรออ๋อไม่เป็นชื่อของมันเลยเหรอแบบนี้ก่อนเออ ไปไปโยกโยกเปิดนี้ก่อน
Hey, Vsauce, Michael here. Where are your
มันมาแล้ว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 ครับผมมันมาแล้วครับผม What does it mean? ไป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 โอเคโอ้ยมันตังตันชิปแล้วเราเราเข้าโซนนี้ด้วยชิปแล้วชิปแล้วเอาดี
Here? Where are your fingers?
ฟลิปนั่นแหละครับผมเอาปิโหนึกว่าจะโอลิมปิกอะไรอะฮะเสียงนี้ผมชอบมากเลยนะเสียงแบบนั้นเสียงแบบนั้นตื้อตื้อโอ้เกือบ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 ผมรู้อยู่แล้วแหละวันพีเดอะมันมีอยู่จริงหรือไม่จริงแน่นอนก็จริงอยู่แล้วครับผมไม่จริงแฮะผ่านผมรอด เฮ้ยได้ที่สองจริงๆผมเคยได้ที่หนึ่งมาสามรอบแล้วตอนที่เล่นกับเพื่อนอะ คลิปต่อไปผมก็น่าจะอัดกับเพื่อนนะ ลงคลิปวันละสี่คลิป ใช่ไหม ไม่รู้อะ ตอนเช้าผมก็จะลงประมาณ ตอนเช้าผมก็จะลงประมาณเอ่อ หกโมงถึงถึงเที่ยงนะตอนเย็นตอนเย็นก็จะลงประมาณแบบ ประมาณห้าโมงถึงสองทุ่มสามทุ่มประมาณสี่ถึงสี่ทุ่มอ่ะ ก็คนละสี่ชั่วโมงอะ โอเค โอ้โหเฮ้ย โอ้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 เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราเราผิดแล้วเราผิดแล้วชาย ไอ้ก็ให้ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะไปเคชับเขานะ ว่าแล้วว่าต้องมีคนตาย มัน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 วิ่งเร็วจังอะบอดอะ โอ้นั่นแหละนั่นแหละทำไมแหลกจังเลยอะ ดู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  ฟลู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 มันนี่เป็นเป็นเล็ก โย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 มาดิครับผมมาดิครับผม เป็นไงขอขอเลือกเยาะแป๊บ อะไรอ่ะเมื่อกี้อะไรอ่ะฮะ คนไทยคนไทย คนไทย อ๋อคนไทยเว้ย เฮ้ยเฮ้ยระวังนะอย่าประมาทนะ ตายแน่ อย่าประมาทดิ ไป ไป เฮ้ยมันขึ้นไปได้ไหม โอ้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  The fact ดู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  หมดแล้วหมดทั้งสองเครื่องดื่มแล้วหมดแล้ว เนี่ยคือเพื่อนเขามี item แบบเนี้ยคือผมว่าซื้อ item แบบนี้เมื่อไหร่อันนะนะ ใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์หน่อยว่าแบบคือมันต้องใส่ใน in inventory ยังไงไอของแบบ lucky อะผมซื้อเมื่อไหร่อันนะนะ เอาเฮ้ย how to emote go to icon and click and click Maxian เหรอ Maxian หน้าตาเขาเป็นยังไงเขาดูหน่อยผมชอบอ่ะตลกอ่ะ คลิปที่แล้วก็เกือบเกลียนแล้ว มึงมีแต่ normal งั้นเอา เอาอันด่านนี้ไม่เอาเลยด่านนี้ยาก มี laboratory ด้วยเหรอ เพิ่งรู้นะเนี่ย โอ้ Mega Mine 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 มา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 หมูเด้ง Mega Mine Mega Mine Mega Mine อ๋อมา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  Neighborhood ฮะชื่อคุณใน Neighborhood อะ อ๋ออันนี้นี่เอง Neighborhood อุ๊ยอันนี้ต้องใช้อันนี้ต้องใช้นี้อะ มันมืด ที่ที่จำได้ผมว่ามันจะมีอยู่ที่นึงที่มันเป็นที่ที่ดีนะมันเป็นแบบพุ่มไม้ ที่ที่ต่อกันเป็นเขาวงกตอะ ที่จำได้อะ ไม่รู้ว่าใช่แบบนี้หรือเปล่า แต่น่าจะใช่แหละ เฮ้ยมันเกิดข้างล่างเลยเหรอ เอาแล้วแล้วของก็หมดรู้ด้วยเธอไม่ไปดูเรื่องตัวเองก่อน ไม่ดิใครอะเมื่อกี้ใช่บอทไหม ใช่ดีที่ไหม มาดีเห็นไหมมันทะลุตัวได้อย่างที่ผมบอกในคลิปหนึ่งเนี่ยอย่างคลิปหนึ่งอะบอกแล้วมันทะลุตัวได้ที่ผมบอกไปคลิปหนึ่งอะตรงคลิปที่หนึ่งของ Evade ที่ผมเล่น Evade อะ โอ้ มอเป้อะไรอะ มอเป้อะไร ผมขึ้นไปได้ยังไงอะ เฮ้ย คนใด
Frank, what the hell are you doing?
เอง มอเปมอเปโอ้ยอะไรเนี่ยตายแล้วไม่ดีเลย มอเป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 โอ้ยเกมแหลกอยู่แล้วมันเกมแหลกอ่ะมันมันผิดที่โทรศัพท์
What the hell are you doing, man?
That's my character. I'm the trash man.
อ่า
I'm the trash man.
น่าเป็นคนไทยเลย
I'm the trash man.
What the hell are you doing, man?
ไม่ต้องทำอะไรก็รู้ว่าแพ้
I'm the trash man. I come out, I throw trash all over, all over the ring.
เองปิด อุ้มอยู่
And then
อ๋อเองปิดอุ้มอยู่
What the hell are you doing, man?
That's my character.
อ๋อจบแล้ว ก็จบคลิปนี้ก็มีเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ